แนะนำวิธีเลี้ยงลูก
แบบคริสเตียน ที่จะทำให้ลูกเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้านะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่สองแล้ว ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาได้ยินได้ฟัง คุณสามารถที่จะย้อนกลับไปฟังตอนที่หนึ่งได้โดยเข้าไปดูใน playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องครับมีหนังสือตำราคู่มือมากมายในท้องตลาด ที่สอนวิธีเลี้ยงลูก แล้วก็มีกูรูใน YouTube มากมายหลายคนด้วยที่สอนเรื่องนี้ มันก็อาจจะช่วยคุณได้ในบางส่วน แต่ว่ามันเป็นสติปัญญาของมนุษย์ซึ่งมีความจำกัดนะครับ แต่ในโลกนี้มีหนังสืออยู่เล่มเดียวที่เป็นคู่มือการเลี้ยงลูกที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันถูกประพันธ์ขึ้นจากผู้สร้างมนุษย์ นั่นก็คือพระเจ้านั่นเองแหละครับ หนังสือนั้นก็คือพระคัมภีร์ไบเบิล และผู้ที่ประพันธ์หนังสือนั้นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระภาคหนึ่งของพระเจ้านะครับ พระองค์ได้ดลใจให้มนุษย์เขียนขึ้นด้วยสติปัญญาความรอบรู้ที่ไม่จำกัดของพระองค์ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณเป็นลูกพระเจ้า คุณก็ควรแสวงหาสติปัญญาการเลี้ยงลูกจากหนังสือที่เขียนขึ้นโดยผู้ที่สร้างมนุษย์ นั่นก็คือพระเจ้า และหนังสือนั้นก็คือพระคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองล่ะครับ ถ้าคุณต้องการปฏิบัติต่อลูกอย่างถูกต้องตามหลักการของพระเจ้านะครับ คุณควรจะถ่อมใจที่จะยอมให้พระคัมภีร์ไบเบิลมีอิทธิพลมีสิทธิอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจเรื่องต่างๆของคุณนะครับ แล้วก็ไม่ปล่อยให้หนังสือที่เขียนขึ้นโดยสติปัญญาของมนุษย์ที่ปราศจากพระเจ้าเล่มใดๆมามีอิทธิพลเหนือสติปัญญาของพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับ และคุณก็ควรที่จะมีที่ปรึกษาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่ได้จากพระคัมภีร์ไบเบิลมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในยุคดิจิตอล เอ ไอ Robot ขณะนี้ ที่ปรึกษาของคุณที่ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักเป็นบุคคลแรกและก็เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด เขาอยู่ในตัวคุณตลอดเวลาแล้ว นั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ พระองค์มีฉายาว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ เวลาคุณอ่านพระคัมภีร์ คุณจึงควรที่จะทูลเชิญ เขาคือพระองค์นี้ให้เข้ามาให้คำแนะนำปรึกษากับคุณ เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ประพันธ์ผู้เขียนหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองนะครับ หนังสือไบเบิลถูกเขียนขึ้นมาหลายพันปีแล้วแน่นอนว่า ไม่มีอะไรผิดพลาด แต่โลก เปลี่ยนไปทุกวันโลกในยุคดิจิตอลแตกต่างกับโลกในยุค เกษตรกรรมเมื่อหลายพันปีก่อน ในขณะที่คุณอ่านพระคัมภีร์ คุณจะได้รับความรู้และหลักการจากหนังสือพระคัมภีร์ แต่ปัญหาก็คือ คุณอาจจะไม่รู้ว่าจะนำมาประยุกต์ใช้กับสังคมในยุคดิจิตอล ในขณะนี้ได้อย่างไร นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม คุณจึงควรจะทูลเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนในการเลี้ยงลูกกับคุณนะครับ และก็หมั่นทูลขอคำแนะนำปรึกษาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยๆ ควบคู่ไปกับการอ่านพระคัมภีร์ พระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร จะเป็นกี่ยุคกี่สมัย พระองค์ก็มีสติปัญญาสดใหม่ให้กับคุณเสมอ เพื่อที่จะสอนให้คุณได้รู้ว่าจะนำความรู้ ที่ได้จากหนังสือที่พระองค์ประพันธ์นี้มาใช้ได้จริงกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างไรขณะนี้นะครับ พี่น้องที่รักผมขอบอกว่า มันไม่ใช่แค่เพียงการเลี้ยงลูกเท่านั้นนะครับ ที่คุณสามารถพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพการงาน การดูแลสุขภาพร่างกาย ดูแลสุขภาพจิต การหาคู่ครองที่จะแต่งงาน การปฏิบัติตัวกับชุมชนหรือสังคม การบริหารการเงิน รวมไปถึงการรับใช้พระเจ้า คุณควรจะทูลเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับคุณ ในทุกๆด้านของชีวิตของคุณนะครับ พระองค์ขณะนี้ก็ได้ประทับอยู่ภายในตัวผู้เชื่อทุกคนแล้ว รวมถึงตัวคุณเองด้วยนะครับ แต่ว่าพระองค์สุภาพอ่อนโยนมาก ถ้าคุณไม่อธิษฐานทูลเชิญพระองค์ พระองค์ก็จะไม่บุกรุกหรือเข้ามาควบคุมบงการชีวิตคุณ ดังนั้น ทุกครั้งที่คุณอ่านพระคัมภีร์ หรือทำกิจกรรมอะไร คุณควรจะประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในขณะที่คุณอ่าน ถ้าคุณอ่านแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็จะไม่เพียงแค่ได้รับความรู้ในสมองเท่านั้น แต่ คุณจะได้รับการหยั่งรู้จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย มิฉะนั้นแล้ว คุณจะมีความรู้พระคัมภีร์แค่ในสมอง แต่จะกลายเป็นคนที่มีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนะครับ ดังนั้นคลิปที่ผมจัดทำใน ซีรีส์นี้หรือซีรีส์อื่นๆ ผมจะไม่ได้นำเสนอเพียงหลักการจากพระคัมภีร์ แต่ผมจะแนะนำให้คุณเรียนรู้วิธีที่จะพัฒนาความสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ มิฉะนั้นคุณจะกลายเป็นคริสเตียนที่มีความรู้พระคัมภีร์เต็มสมอง แต่กลับเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงไม่ได้ ก็เพราะว่าขาดความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และก็ทำให้คุณได้ผลลัพธ์ ของชีวิตที่ไม่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ ถ้าคุณยังไม่รู้จักและรู้ใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็ไม่รู้วิธีที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระองค์ได้อย่างไร ผมขอแนะนำให้คุณย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆ ที่ผมได้จัดทำเอาไว้แล้วที่เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และวิธีที่จะ ฝึกฝนสนทนาพูดคุยสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ ผมมีตัวอย่างที่ผมได้ บันทึกไว้ถึงการ พูดคุยกับพระองค์ อยู่ประมาณ เจ็ด วันนะครับ คุณสามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้จาก playlist ใน YouTube ช่องนี้ของผมได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะเริ่มต้นแนะนำขั้นตอนแรกสุดและสำคัญที่สุดในการเลี้ยงลูกนะครับ และคุณก็จะรู้วิธีที่จะปฏิบัติกับลูกของคุณ นั่นก็คือ คุณจะรู้ว่าคุณจะหยั่งรู้ อย่างไร จากสติปัญญาของพระเจ้าและความรักของพระเจ้า เพื่อที่คุณจะเติมเต็มความรักและการยอมรับให้แก่ลูกของคุณ ได้อย่างไรจึงจะถูกต้องตามแนวทางของพระเจ้านะครับ ผมใช้คำว่าการหยั่งรู้ ซึ่งมันจะแตกต่างกับการใช้คำว่ารู้เฉยๆนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าการรู้เฉยๆ มันก็แค่รู้อยู่ในสมอง แต่เอาไปประยุกต์ใช้ไม่ได้ และมันก็ไม่เข้ากับบริบทชีวิตของคุณ คุณต้องไม่ลืมว่าลูกของคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่สุดยอดที่สุดในการทรงสร้างของพระเจ้านะครับ ลูกของคุณไม่ใช่เครื่องจักรหรือหุ่นยนต์ เขามีอารมณ์ มีความคิด จิตใจ มีพรสวรรค์ มีของประทาน มีสติปัญญา มีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ มีความฝันของตัวเขาเอง ที่พระเจ้าได้ใส่เอาไว้แล้วในตัวเขาตั้งแต่เกิด คุณไม่สามารถที่จะปฏิบัติต่อลูกของคุณเหมือนกับเขาเป็นหุ่นยนต์ พระเจ้าได้บรรจงถักทอลูกของคุณตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ลูกของคุณจึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เหมือนกับลูกของคนอื่นๆเลยนะครับ และถ้าลูกคุณ มีหลายคน แต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะครับ คุณจะเอาเพียงความรู้จากพระคัมภีร์ แล้วก็เอามาใช้กับทุกๆคนแบบเดียวกันไปหมด มันเป็นไปไม่ได้นะครับ คุณจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับการหยั่งรู้ และการหยั่งรู้นี้ หมายถึงคุณจะได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่จากผมแล้วก็ไม่ใช่จากศิษยาภิบาล แล้วก็ไม่ใช่จากมิชชันนารีหรือจากผู้นำคริสตจักรของคุณ เราทำได้เพียงแนะนำให้คุณรู้วิธีอ่านพระคัมภีร์แบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และก็พึ่งพาการหยั่งรู้จากพระองค์ในทุกๆกิจกรรมการเลี้ยงลูกของคุณเท่านั้นนะครับ พี่น้องที่รักตัวผมเองก็มีลูกอยู่สามคน และเนื่องจากผมได้ใช้เวลาคลุกคลีกินนอนใกล้ชิดกับลูกทั้งสามเป็นเวลาถึงสิบห้าปี ตั้งแต่เล็กจนโต และตอนนี้เขาเป็นวัยรุ่นก็ไปเรียนต่อมหาลัยที่ซิดนีย์ออสเตรเลียแล้ว ในตอนที่เขายังเป็นเด็กจนถึง เอ่อ เป็นวัยรุ่น เราไม่เคยห่างกันเลยนะครับ และผมก็ได้วางมืออธิษฐานเผื่อลูกๆทุกคืนก่อนนอนแทบทุกวัน พระวิญญาณบริสุทธิ์จึงทำให้ผมหยั่งรู้ได้ว่าลูกๆของผมของผมแต่ละคนมีอุปนิสัยมีทัศนคติ มีลักษณะชีวิตที่แตกต่างกันอย่างไร และก็ทำให้ผมหยั่งรู้ว่าผมจะปฏิบัติกับลูกแต่ละคนแบบไหนยังไงที่จะถูกต้องตามแนวทางของพระเจ้า ลูกของผมคนโตนะครับ มีนิสัยสุขุมนุ่มลึก รอบคอบ ระมัดระวัง สุภาพอ่อนโยน เขามีวินัย มีความรับผิดชอบดีมากเลยนะครับ แต่ว่าเขาชอบเล่นเกม ซึ่งมันก็เหมือนกับเด็กในยุคดิจิตอลทั่วๆไปในขณะนี้นะครับ ในตอนแรกผมก็พยายามที่จะห้ามไม่ให้เขาเล่นเกม เพราะความรู้จากพระคัมภีร์ก็ได้สอนไว้ว่าอย่าปล่อยให้หลงไหลไปกับสิ่งเสพติดทุกชนิด จริงไหมครับ แต่ว่าวันหนึ่งขณะที่ผมอธิษฐานเผื่อเขา พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมหยั่งรู้มากกว่าแค่ความรู้จากพระคัมภีร์ พระองค์ทำให้ผมสังเกตว่าเขาไม่ได้เล่นสนุกเฉยๆ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมหยั่งรู้ว่าเขามีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ด้วย คือเขาต่อยอดเกมที่เขาเล่น โดยเขาใช้จินตนาการของเขามาคิดค้นเกมขึ้นมาเองด้วยนะครับ แล้วเขาก็เอามาให้น้องๆเล่นด้วยกัน ซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังเล็ก เขายังไม่รู้วิธีที่จะเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เขาจึงสร้างได้แค่เกมในกระดาษ แต่ว่าน้องๆของเขาก็ได้เล่นกับเขาอย่างสนุกสนานเลยนะครับ เมื่อผมเชื่อฟังการหยั่งรู้ที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมจึงไม่ได้ไปปิดกั้นการเล่นเกมของเขา คุณรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น ขณะนี้ลูกชายคนโตของผมเรียนมหาลัยปีสองแล้ว แล้วเขาก็เลือกเรียนคณะการออกแบบปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับอุปกรณ์ดิจิตอล พี่น้องทราบไหมครับว่าศาสตร์ด้านนี้จะต้องใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก และด้วยเหตุผลที่ผม ไม่ได้ปิดกั้นจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเขาในตอนเด็กๆ มันก็เลยทำให้เขา ได้มาร่ำเรียนศาสตร์ด้านนี้อย่างมีความสุขตามที่เขาชอบ และมันเป็นศาสตร์ที่จะเป็นที่ต้องการอย่างมากเลยในยุคของ เอ ไอ และโรบอทครับ เขาจะต้องออกแบบอุปกรณ์ เอ ไอ หรือโรบอทที่จะมีมาในอนาคตให้เข้ากับมนุษย์เพื่อที่จะเกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ให้ได้มากที่สุด ซึ่งมันเป็นพื้นฐานที่จำเป็นที่จะต้องใช้จินตนาการความสร้างสรรค์ ที่ เกิดขึ้นตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ และผมก็ไม่ได้ปิดกั้น การเล่นเกมของเขา มันก็เลยทำให้เขาได้ พัฒนาพรสวรรค์ด้านนี้ของเขาขึ้นมา ประกอบกับพระเจ้าก็ได้ทรงนำเขาให้เขาได้มาร่ำเรียนศาสตร์ด้านนี้นะครับ พี่น้องที่รักเรื่องที่ผมเล่านี้ ผมไม่ได้หมายความว่าคุณควรจะส่งเสริมให้เด็กทุกคนหรือลูกของคุณเล่นเกมอย่าง unlimit เพราะว่าเด็กแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันนะครับ ลูกของคุณก็ไม่ใช่มีลักษณะชีวิตที่เหมือนลูกของผม ตัวอย่างเช่นลูกชายคนเล็กของผมนะครับ เขาชอบเล่นเกมตามพี่ชายมากเหมือนกัน แต่เขามีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ในด้านอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการออกแบบเกม หรืออะไรที่เกี่ยวกับดิจิตอล ผมจึงกำกับวินัยควบคุมเวลาการเล่นเกมของเขามากกว่าพี่ชายของเขาเพื่อไม่ให้เขาถลำลึกหลงไหลไปกับสิ่งเสพติดยุคดิจิตอลนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องลูกสาวคนที่สองของผมที่มีลักษณะชีวิตแตกต่างจากลูกชายทั้งสองคน และผมก็ต้องปฏิบัติต่อเขาแตกต่างกับปฏิบัติต่อลูกชายนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเวลาที่จะมาแบ่งปันในคลิปนี้เอาไว้ผม ก็อาจจะมาเล่าถึงลูกสาวคนที่สองสอดแทรกในคลิปถัดๆไปนะครับ พี่น้องที่รักที่ผมยกยกเรื่องลูกสามคนของผมมาแบ่งปันประสบการณ์นี้ ก็เพราะผมต้องการที่จะยกตัวอย่างให้คุณได้เข้าใจ ว่าความรู้จากพระคัมภีร์ในสมองกับการหยั่งรู้ที่ได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มันแตกต่างกันอย่างไร ผมต้องการให้คุณเห็นความสำคัญของการทำกิจกรรมอะไรก็ตามในชีวิต ควรจะต้องประกอบด้วยพระคัมภีร์และประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ เพราะว่าพระองค์จะทำให้คุณหยั่งรู้ได้อย่างเหมาะสมกับบริบท ของชีวิต และสามารถที่จะนำความรู้จากพระคัมภีร์มาประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้องกับชีวิตประจำวันของคุณนะครับ เคล็ดลับสำคัญที่สุดในการเลี้ยงลูกแบบคริสเตียนที่จะได้ผลที่ดีที่สุดก็คือ คุณจะต้องปฏิบัติต่อลูกของคุณด้วยวิธีแบบเดียวกับที่พระเจ้าปฏิบัติต่อคุณนะครับ อย่าลอกเลียนแบบวิธีของชาวโลกนี้ ซึ่งมันเต็มไปด้วยค่านิยมแบบชาวโลกที่ปราศจากพระเจ้า และยังไม่ได้รับการไถ่ แต่ให้เลียนแบบวิธีของพระเจ้านะครับ ถ้าคุณหมั่นเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นส่วนตัว สนทนาพูดคุยกับพระองค์ทุกๆวัน คุณก็จะเกิดความสัมพันธ์สนิทสนมคุ้นเคยกับพระองค์ แล้วคุณก็จะอย่างรู้ได้ว่าพระองค์ปฏิบัติต่อคุณอย่างไร และคุณก็นำมาปฏิบัติกับลูกของคุณแบบนั้น แล้วถ้าคุณไม่อยากจะเจ็บปวดใจกับการมีลูกดื้อ ไม่เชื่อฟัง หลงผิดไปในอบายมุขจนเสียผู้เสียคน ก็อย่าโยนกิจกรรมการเลี้ยงลูกไปให้กับคนอื่น และก็อย่าโยนการเลี้ยงลูกไปให้กับพระเจ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่อธิษฐานทำนองว่าฝากไว้กับพระเจ้า คือคุณจะฝากไว้กับพระเจ้าได้ก็เฉพาะเรื่องที่อยู่นอกสายตาคุณและคุณไม่สามารถที่จะดูแลลูกของคุณได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่าคิดว่าการเลี้ยงลูกเป็นภาระหนัก เพราะถ้าคุณคิดแบบนี้คุณก็จะไม่มีความสุขเลย พี่น้องที่รักการมีลูกคือการอวยพรอย่างหนึ่งของพระเจ้านะครับ เป็นของขวัญที่ได้รับจากพระเจ้า คุณจำได้ไหมครับว่าในปฐมกาลพระเจ้าได้อวยพรอาดัมเอวาให้มีลูกดกทวีคูณเต็มแผ่นดิน แปลว่าการมีลูกก็คือการได้รับการอวยพรนะครับ ดังนั้นสิ่งใดๆก็ตามที่คุณได้รับจากพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเงินทอง รายได้ สุขภาพ ความสัมพันธ์ดีๆ คู่ครองดีๆ บ้าน รถ ความรู้ ทักษะในการทำงาน หรือของประทานในการรับใช้ คุณก็ต้องเป็นผู้อารักขาที่ดีนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งที่คุณได้รับจากพระเจ้า เกิดประโยชน์และเป็นพระพรสูงสุดไปสู่ชาวโลกนะครับ เป้าหมายการเลี้ยงลูกของคุณไม่ใช่เพื่อที่จะทำให้คุณมีความสุขเท่านั้น แต่เพื่อลูกของคุณจะได้เป็นพระพรยิ่งใหญ่ให้กับชาวโลกด้วยนะครับ ตามพรสวรรค์และของประทานที่พระเจ้าได้ให้กับเขามาแล้ว และเป็นไปตามแผนการพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ คุณควรอย่างยิ่งที่จะทูลเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเป็นหุ้นส่วนในการเลี้ยงลูกกับคุณ พระองค์รักคุณและลูกของคุณ พระองค์ยินดีและเต็มใจ และก็พร้อมที่จะเข้ามามีส่วนในการเลี้ยงลูกกับคุณนะครับ จะทูลเชิญได้ยังไง ผมมีคลิปตัวอย่างการอธิษฐานเอาไว้แล้วนะครับ อยู่ในซีรีส์การอธิษฐานเผื่อลูก ให้คุณย้อนกลับไปดูใน playlist ของ YouTube ช่องนี้ คุณก็จะได้เห็น เรียนรู้และก็ได้ตัวอย่างนะครับ ผมอยากให้คุณเริ่มตั้งแต่ การ เรียนรู้ในคลิปนี้เลยเป็นต้นไปนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำให้คุณอย่างรู้ได้ว่า คุณจะต้องทำอะไรบ้าง ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง พร้อมกับ ที่พระองค์จะเสริมกำลังให้คุณทำได้ ส่วนกิจกรรมอะไรที่คุณทำไม่ได้ หรืออยู่นอกเหนือสายตาและการดูแลของคุณ คุณก็ทูลขอให้พระองค์เป็นผู้ช่วยนะครับ แล้วลูกของคุณก็จะเติบโตขึ้นในหนทางของพระเจ้า ไม่หลงหายไปกับกระแสสังคมโลก จนกลายเป็นเสียผู้เสียคนไป ดังนั้น ก่อนที่คุณจะเลี้ยงลูกได้อย่าง ถูกต้องในหนทางของพระเจ้า ตัวคุณเองนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้ามาแสวงหาพระเจ้าก่อนลูก ไม่ใช่เอาลูกคุณมาหาพระเจ้าแล้วตัวคุณก็ไม่ได้สนใจพระองค์ คุณต้องมาใช้เวลาเรียนรู้ฝึกฝนวิธีพัฒนา ความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเป็นส่วนตัวเลยนะครับ หรือ ถ้าเป็นไปได้ถ้าลูกของคุณมีความอ่อนน้อมเชื่อฟังคุณอยู่แล้ว คุณก็สามารถที่จะนำลูกของคุณ เข้ามาแสวงหาความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้พร้อมกับคุณไปเลยนะครับ แต่ผมขอแนะนำไว้อย่างหนึ่งว่า อย่าไปควบคุมบังคับเขานะครับ ถ้าลูกของคุณยังไม่สนใจหรือยังไม่เปิดใจกับพระเจ้า ตัวคุณเองนั่นแหละต้องมาหาพระเจ้าก่อน อธิษฐานเผื่อลูกก่อน แล้วพระองค์ก็จะทำให้คุณอย่างรู้ว่าจะต้องปฏิบัติกับเขาอย่างไร จะนำเขาเข้ามาแสวงหาพระเจ้าพร้อมกันกับคุณได้ยังไง มิฉะนั้นเขาก็จะต่อต้าน แล้วเขาก็จะยิ่งออกห่างไปจากพระเจ้าเลยนะครับ พี่น้องที่รักครับลูกของผมสามคน ทีแรกก็ไม่ได้สนใจ แถมยังต่อต้านการมาหาพระเจ้าด้วยนะครับ แต่เมื่อผมอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็อธิษฐาน ทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วย พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมอย่างรู้ได้ ว่าผมจะต้องทำอย่างไร จึงจะนำลูกสามคนให้มาสนใจ แสวงหาความใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าได้ และก็ตั้งแต่เล็กจนโต เขาก็ติดตามผมไปโบสถ์เป็นประจำทุกอาทิตย์โดยไม่ได้ ถูกบังคับ เขามีความ พอใจในการที่จะไปโบสถ์มาก บางครั้งผมตื่นสายเขาก็ยังมา ร้องเรียกหาผมว่าป้าเมื่อไหร่จะไปโบสถ์กัน พี่น้องครับ คือถ้าคุณ ดำเนินชีวิต แบบนี่แบบที่เรียกว่าการประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็จะได้รับผลแบบนี้นะครับ ถ้าคุณถามผมถึงวิธีเลี้ยงลูก ผมก็อาจจะแนะนำวิธีที่ผมใช้ ให้กับคุณได้ แต่ว่า คุณอาจจะนำไปใช้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวคุณเองจะต้องแสวงหาการหยั่งรู้จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยตัวคุณเองนะครับสำหรับอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกของผมก็มีลักษณะชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง ไม่เหมือนกับลูกของคุณ ผมจึงทำได้เพียงแนะนำวิธีว่าคุณจะ เลี้ยงลูกแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ยังไง โดยการอ่านพระคัมภีร์และก็พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วคุณก็ต้องไปทำเองนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้คุณเข้าใจวิธีที่พระเจ้าปฏิบัติต่อคุณ และคุณก็จะเกิดการหยั่งรู้ว่าคุณจะไปปฏิบัติต่อลูกๆของคุณอย่างไร ดังนั้นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง พ่อแม่กับลูก หรือความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักคู่ครอง หรือความสัมพันธ์ระหว่างญาติพี่น้อง หรือความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง หรือระหว่างคนรู้จักและคนไม่รู้จัก หรือระหว่างเพื่อน ออฟไลน์หรือเพื่อนออนไลน์ในสื่อสังคมออนไลน์ มันก็ล้วนเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมสนิทสนมระหว่างตัวคุณกับพระเจ้า โดยประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการอ่านพระคัมภีร์และรับคำแนะนำปรึกษาจากพระองค์ รวมถึงรับพระคุณความรักจากพระองค์ด้วย คุณก็จะหยั่งรู้ได้ว่าวิธีที่พระเจ้าปฏิบัติต่อคุณเป็นอย่างไร และคุณก็จะสามารถนำวิธีนั้นไปปฏิบัติต่อทุกๆคนที่เกี่ยวข้องในวงจรชีวิตของคุณนะครับ ดังคำกล่าวยอดฮิตของคริสเตียนที่ว่าถ้าความสัมพันธ์กับพระเจ้าดี ก็จะทำให้ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆดีตามไปด้วยนะครับ พี่น้องที่รักในคลิปต่อๆไปผมจะมาแนะนำขั้นตอนแรก และเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในการเลี้ยงลูก เพื่อให้ลูกของคุณเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า และคุณจะกระโดดข้ามขั้นตอนแรกขั้นตอนนี้ไปไม่ได้เลยในคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกับการ สร้างรากฐาน ของบ้านบนศิลานะครับ ซึ่งจะทำให้ลูกของคุณจะไม่มีวันล้มลงหรือหลงหายไปจากทางของพระเจ้าเลยชั่วชีวิตของเขา แม้จะมีมรสุมพายุรุนแรงเข้ามากระทบชีวิตของเขาแม้จะต้องอยู่ในยุคสุดท้ายที่เต็มไปด้วย คำล่อลวงมุสาของมารก็ตาม มันจะเป็นขั้นตอนที่จะทำให้ รากฐานชีวิตของเขามั่นคงแข็งแรงที่สุดเลยนะครับ และจะเป็นรากฐานสำหรับขั้นตอนอื่นๆต่อไปด้วย ซึ่งคุณจะได้เรียนรู้ต่อไป พี่น้องที่รักถ้าคุณสนใจเรียนรู้ร่วมกันไปอย่างต่อเนื่อง ก็ให้กดกระดิ่งกดติดตามเอาไว้นะครับ และถ้าคุณเห็นว่าได้รับประโยชน์หรือได้รับพระพร จากการได้ฟังคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ไปยังเพื่อนๆญาติพี่น้องของคุณด้วยนะครับ คุณสามารถที่จะแชร์ไปยังคนที่ ยังไม่มีลูกด้วย นะครับ เพราะว่า เขาจะได้เตรียมตัวตั้งแต่ก่อนที่เขาจะแต่งงานแล้วก็มีลูก เพราะถ้ามีลูกแล้วแล้วค่อยมาเรียนรู้บางทีมันอาจจะสายเกินไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ